สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนจ้า ยามมื้อแลง แดดร่มลมตกแล้วเนาะค่ะเนาะ โอ้ย อากาศร้อนหลายพี่น้องช่วงนี้ ก็เลยย่างเลาะฮั้วเลาะสวนเบิ่งต้นไม้ต้นไม้ หดน้ำผักน้ำมีพี่น้อง หดแล้วแล้วก็เลยเหลียวเบิ่งนั่นเบิ่งนี่พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ผักขา ผักขาพี่น้อง เห็นบ่ อยู่เทิงต้นม่วงอะ มันเป็นเครือ เห็นบ่ นี่ เครือนี่ ยายจิ๋วเคยตัดลงมาปลูก นี่สิให้เบิ่งตรงนี้จ้ะนี่ เห็นบ่นี่ นี่เนาะ มันสิเป็นดอกผักขาพี่น้อง ยายจิ๋วบ่เคยเห็น พี่น้อง ภาพจริงๆ มันสิชัดเนาะจ้ะเนาะ ในกล้องนี่มันสิบ่ค่อยเห็น นี่พี่น้อง มันสิเป็นย้อนแสงจักหน่อย ยายจิ๋วก็เลยอยากให้พี่น้องเพื่อนๆ นี่เบิ่งนำว่าเคยเห็นบ่ ผู้ใดเคยเห็นบ่จ้ะ เดี๋ยวยายจิ๋วสิพาไปเบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง เดี๋ยวสิข้ามฮั้วออกไปเบิ่งเนาะ เพราะว่าต้นผักขาต้นนี้มันเป็นของเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ ไปจ้า มา อ้อมมาทางหน้าเลยพี่น้อง อันนี้บ้านเขาเจ้าย้ายบ้านหนีเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง นี่พามาเบิ่งพี่น้อง ยายจิ๋วก็อยู่นี่ตลอดเวลาอยู่เด้ บ่เคยเห็นจักเทื่อ อันนี้เหง้ามันนี่ค่ะ เหง้าผักขานี่เนาะ แต่ว่าเหง้ามันก็ใหญ่อยู่เด้พี่น้อง ใหญ่ปานใดก็ซ่าง ยายจิ๋วบ่เคยเห็นมันออกดอกพี่น้อง มาเบิ่งค่ะ มาเบิ่งตรงนี้ นี่ให้เบิ่งใกล้ๆ ให้เบิ่ง อันนี้ทั้งต้นมันเนาะค่ะเนาะ นี่ มันสิเป็นเครือขึ้นไปนำต้นบักม่วงเนาะพี่น้อง นี่ มันสิเป็นดอกเป็นพวงค่ะเพื่อน พู้นน่ะ ดอกเป็นพวงนี่แหม เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆ ค่ะ มียอดหนึ่งอยู่นี่ พี่น้องป้องปายมาเบิ่งซอยข่อย มันเป็นดอกคือผักกระถินเนาะค่ะเพื่อน เห็นบ่ เบิ่งค่ะ คือบ่นี่ บ่แม่นอันต้นกระถินเด้ค่ะนี่ ต้นผักขาคักๆ เด้ค่ะนี่ ผักขาค่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งเด้อ นี่ นี่จ้า เพราะว่าอันผักขาอันเครือนี่ ต้นนี้ยายจิ๋วเคยตัด เคยมาตัดไปซำอยู่เนาะค่ะเนาะ เคยมาตัดไปปลูกอยู่ ผักขาแท้แน่นอนค่ะนี่ ผักขาแกงใส่หน่อไม้เฮานี่ค่ะนี่ เห็นบ่ เอานี่มาเบิ่งพี่น้อง ยายจิ๋วก็อยากถ่ายไว้เนาะ เป็นความอัศจรรย์ความแปลกนะพี่น้อง อันการที่พืชผลมันมีอันดอก มีผลนี่มันก็เป็นสิ่งปกติอยู่ แต่ว่ายายจิ๋วว่า ในชีวิตที่ยายจิ๋วเกิดขึ้นมาเนี่ย ใหญ่มาเฒ่ามาฮอดปานนี้พี่น้อง หลายฝนแล้ว ยายจิ๋วบ่เคยเห็น ยอมรับเลยค่ะ เพื่อนๆ คนใดที่เกิดก่อน หรือว่าเคยเห็นนี่ คอมเมนต์มาให้ฮู้แหน่เด้อค่ะเด้อ เกิดก่อนเกิดรุ่นก็ได้ เอา ผู้ใดเคยเห็นบ่ เอา บ่แม่นดอกผักกระถินเด้อค่ะเด้อ เบิ่งซอยกันนี่ค่ะ ใกล้ๆ นี่ ตอนนี้เขาเป็นดอกอยู่เนาะ แต่ว่าเขาบ่ทันเป็นฝักพี่น้อง นี่ เบิ่งดูพี่น้อง หรือว่ามันสิเกิดอีหยังกับอากาศบ่พี่น้อง มันสิแล้งบ่ คือจั่งใด มันก็แล้งอยู่แล้วเด้เนาะ ของกะดก บักม่วงกะดก บักยมกะดก บักพร้าวกะดก พี่น้อง เบิ่ง ยายจิ๋วให้เบิ่ง นี่มันเป็นบ้านสวนเก่าเพิ่นเนาะ บักพร้าวกะดก บักมี่พุ้นนะพี่น้อง เต็มต้นพุ้น บักพร้าว เบิ่งพี่น้อง เต็มต้นอยู่พี่น้อง หมาก เต็มค่ะ เต็ม เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง ยายจิ๋วก็อยากสิถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะ เนี่ย เคยเห็นบ่ นี่จ้า บ่เคยเห็นกะยายจิ๋วถ่ายมาให้เบิ่งแล้วเด้อค่ะเด้อ ถ่ายมาให้เบิ่งแล้ว ยายจิ๋วก็อยากสิลงไว้เนาะ เป็นพยานว่า เอานี่ล่ะ เฮา ในชีวิตหนึ่งนี่ นี่ ดอกผักขานี่พี่น้อง ยายจิ๋วบ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้อง ไม่เคยเห็นสักครั้ง ตั้งแต่เล็กเล็กจนโต จนแก่นี่ล่ะ เอา เพื่อน เบิ่งผู้ใดเคยเห็นบาดนี่จ้า โอ้ เป็นซี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายจิ๋วก็เลยอยากสิถ่ายทอดให้เนาะ อย่าหาว่ายายจิ๋วพามาเบิ่งทั่วทีปเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย อย่าหาว่าพามาเบิ่งทั่วทีป ยายจิ๋วพามาเบิ่งดอกผักขานี่อีหลีอีหลอ ยายจิ๋วมั่นใจว่ายายจิ๋วก็บ่ค่อยเห็นอยู่ไสเด้พี่น้อง โดนปีดีนัก บ่เห็นดอกค่ะ เดี๋ยวยายจิ๋วสิได้ค้นคว้าเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใดพี่น้อง บ่นึกบ่ฝันว่าเขาสิเป็นลักษณะนี้เนาะค่ะเพื่อน เป็นสิ่งแปลกสำหรับยายจิ๋วอยู่ อัศจรรย์อยู่ เกิดมาในชีวิตหนึ่ง ช่วงชีวิตหนึ่งเนาะ นี่ละ หัวแต่ฮู้จักดอกผักขาจ้ะ ดอกชะอมจ้ะ เอา มื้อนี้ก็พอแค่นี้เนาะค่ะเนาะ พาย่างชมสวนซื่อๆดอก เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ พ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ พ้ออิหยังก็สิเอามาให้เบิ่งล่ะค่ะ จ้า ทักทายกันไปเนาะค่ะเพื่อน จ้า ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมจนจบเด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ พุ้นน่ะ ดอกอยู่เทิงๆค่ะ หลายอยู่ค่ะ